ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะครับผมว่าวันนี้นะครับผมก๊อฟเอารถที่เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยคันนี้เป็น Prerunner จด 2023 นะครับผมนะวิ่งมาเพียงแค่ 8,500 กิโลเท่านั้นเองนะมาดูรอบคันกันจะได้ไฟหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยคันนี้เป็นตัว N ที่นะจะได้ไฟหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยจดทะเบียน 2023 นะล้อมงล้อแม็กนี่เดิม original จากโรงงานและเป็นสีที่ถูกใจก๊อฟมากเลยเพราะว่าคันนี้มันเป็นสีเทาดำหล่อจริงๆและได้นี่เป็น Prerunner ช่วงล่างเป็น Superflex suspension ใหม่ๆกิ๊บๆเลยไฟท้ายหล่อๆอย่างนี้เลยเลข3เนี่ยสวยไหมนะมาดูช่วงล่างกันพี่นะไหนๆก็จะดูแลเป็นรถตัวสูงพอดีหลังไม่ค่อยดีนะใหม่ๆกิ๊บๆนึงเลย 8,500 กิโลเท่านั้นเองนะช่วงล่างโคตรใหม่เลยมาดูได้นะ MC99 นอนได้เลยนะว่าพื้นนี่ถูตลอดนะครับผมนะมาดูเลยว่ารอบคันเป็นยังไงแล้วมาดูภายในกัน นี่ก่อนจะมาดูภายในผมขออนุญาตนี่เลยมีกุญแจให้ครบเลย3ดอก3ดอกไม่พอนะพี่มันต้องมีไอตัวติ่งนี้ด้วยนะเป็นรหัสของกุญแจนะเนี่ยนี่3ดอกได้ครบๆไปเลยนะแล้วก็เป็นแคลปเปิดได้เป็นตู้กับข้าวสบายๆนะนี่มกมีครบนะไปดูภายในกันกว้างขวางขนาดไหนรีโวเขาจะได้ภายในที่กว้างขวางอยู่แล้วเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำนะครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าจอวิทยุ Android นะมีให้ครบ แอร์หัวเกียร์6 speed นะครับผมมีโหมด Eco Power ประหยัดน้ำมันอยากแรงก็กด Power เข้าไปนะครับผมมาคันนี้ฟังก์ชันพวงมาลัยจะมีอะไรนี่มีครบหนึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมแอร์แบ็กมีให้3ใบนะครับผมมาดูเลขไมล์กัน 8,500 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมนะระบบไฟฟ้ามีให้ครบอยู่แล้วนะเรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าว่าห้องเครื่องจะสวยใหม่สดขนาดไหนนะ MC99 ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมรถทุกคันนะมาดูได้นะครับผมนะของจริงนี่ มา คันนี้ น็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับผมใหม่ๆซิงๆกิ๊บๆเลย ABS ก็มีดูห้องเครื่องดิหูเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผมเป็น 2,400 ซีซี 150 แรงม้าดีเซลน็อตไม่มีใครยับเดิมทุกชิ้นบอกเลยว่า MC ซื้อแต่รถเดิมๆใสๆอย่างนี้ทุกคันนะ นี่เลยป่ะ มา คันนี้เป็น Prerunner จด 2023 นะครับ 8,500 กิโลตัว N ที่ยกสูงขนาดนี้เป็นแฟบ พาราอยู่ที่ 529,000 บาทฟรีดาวไปเลยนะครับฟรีคัดจัดค่าโอนภาษีพรบซื้อสดไม่บวกแวตด้วยนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่ประวัติดีก็โอเคได้ไปนะครับผมว่าดาวฟรีดาวได้หรือจะดาวเพิ่มก็ได้นะส่วนท่านที่ติดแบ็คลิสต์ไปแล้วอยากจะได้รถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งต้องดาว 40% ขึ้นไปนะครับผมสามารถออกรถให้พี่ได้เงื่อนไขเป็นตามบริษัทนะครับผมนะอ่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟหรือ MC99 ด้วยนะครับมาดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมนะสวยๆเลยแจ่มๆ หล่อจากสีนี้เป็นรถที่ชอบ นี้นะ อลันเทเลอร์ครับ แจมสวยสดนี่ ว้าว